สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ Good Morning Good Afternoon Good Evening นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม Knot Vetder นะกับเกม Saint Row IV นะครับ <coughs> นะเปิดตัวเสร็จแล้ว <laughs> มาทำอะไรดีวะเนี่ย วันนี้จะมาทำอะไรดี เออ ระหว่างเล่นเกมนี้ก็นึกก็นึกไปด้วยนะว่าจะ cast เกมอะไรต่อไปดี เพราะมันมีเกม cast แล้วไง จะเริ่มหมดหดหายไปเรื่อยๆ เอ้ย เดี๋ยว กะว่าจะหาคนมาเล่น หาเกมเล่น co-op ด้วยอะไรเงี้ย เออ นี่หาไม่ได้ นะครับ <coughs> งั้นนี้จะมาแนะนำตัวเกมสักหน่อย สักหนึ่งภารกิจกันแล้วกัน สำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ ยังไม่เคยเล่น จะมาแนะนำตัวเกม อืม มันเป็นยังไง เล่นยังไง บังคับยังไง เออ ตอนนี้ตัว เฮ้ย <laughs> เกมนี้ครับ ตัวเกมมันก็เหมือน เหมือนกับภาคสามใช่ป่ะ เออ ตัวเมือง เมืองก็เหมือนกัน แต่คือเสียงเดียวมันไม่มีตอนกลางคืนไง อืม <laughs> ไม่มีตอนกลางคืน แต่ตอนที่เรายังไม่ได้เล่นจบเกมใช่ป่ะ ท้องฟ้าแม่งก็จะมืดไปเลยเว้ย แต่พอเราเล่นจบเกมเท่านั้นแหละ แม่งกลายเป็น day night เลย เอ้ย <laughs> จะกลายเป็น day night ได้ไงวะ ต้องกลายเป็น day อย่างเดียวดิ เออ อี๋ ดูจากการแต่งตัวกูแล้ว กูมาพิทักษ์โลก กูมาพิทักษ์โลก ไป เอ้ย มาเป็นห่วงการเวลาซะ นี่มีดาบคู่ใจของเขา นี่นะ เอ้ย อย่าให้กูโกรธ อย่าให้กูโกรธนะ อันนี้ไม่โกรธ อย่าให้กูโกรธแล้วกัน ยิงไป ยิงใช่ไหม ยิงใช่ไหม ยิงเหรอ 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 ยิง ปืนก็ไม่แรง ทำไมยิงมันไม่ตายวะ นี่ไง อึส เหลือมึงคนเดียว ต้องตายอย่างทรมาน นี่ยิงอ่ะ อุ๊ย บินมาแล้ว อืม ปึ๊บ เฮ้ย ขี้เกียจแนะนำตัวเกมละ <laughs> ว่าหาอะไรทำดีกว่า นี่ไง เอ้ย แล้วคันนี้มันแปลกนะ เปิดเบาะได้ด้วยคอยดู ฟังเสียง <coughs> เจ๋ง เปิดเบาะได้ด้วย เอ้า ก็มันเคยเป็นรถตำรวจในนี่ไง จี ที เอ ภาค เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ จี ที เอ เคยเป็นรถตำรวจใน Saint Row ภาคสามไง เออ Saints Row the Third อัปเดตอะไรหน่อย อัปเกรดอะไรหน่อย เก็บมาตั้งเยอะไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย No wonder girl <coughs> ตายเลี้ยว <laughs> บึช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 เกมนี้ต้องเล่น ต้องทำ quest ด้วยปลดล็อกอะไรด้วย นี่ นี่สไลด์ ต้องมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับ ขาดไม่ได้ฮะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ต้องมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจ อืม ยก ยกล้อ อือหือ ไม่ได้ตั้งใจ มาเอง ลุกลุก หมู เชื่อฝีมือการขับรถของผมได้เลย ไม่มี ไม่มีใครเกินนะ อืม โอ้ย โอ้โห เฮ้ย รถ รถรู เติมไฟให้มันนะ โอ้ย อืม มอเตอร์ไซค์คาเมนไรเดอร์ โอ้ย มาแล้ว โอ้ย เอ้ย ดิฟ ว้า อยากโยกกัน ได้ตามกูอยู่นั่นแหละ อืม ดึมดึมดึม เต้นกันไป เต้นไปดิ เต้นเต้นเต้นแรง ปืนนี่มันแรง เออ เจ้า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 โอ้โห ติช ติชติช โยกโยกเอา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  เฮ้ย มึงทำไมวะฮะเฮ้ย มึงทำไมวะฮะ โอ้ตุ้มตุ้มตุ้มนี่ไง เดี๋ยวจะถึงแนว แนวแนวแนว เตอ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  หมดพอดี sniper Sniper rifle Sniper rifle โอ้ย โดนถังน้ำมัน โดนถังน้ำมันโอ้ย กูรู้ว่าเข้ามาแล้วมันโดนถังน้ำมันกูยังเข้ามาอีกเนาะ มุยอ่ะ ไอ้เชี่ย วู้เย่ นี่มันใช่สไนปะเนี่ยไม่ใช่ มึงทำไมมึงมาทำไม ต้องการอะไรจากสังคมบ่ โอ้ย โอ้ย ต้องการอะไรต้องการอะไรไม่เงี้ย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  ไม่เงี้ยโอ้ย ทับตัวเอง อืม อืม โอ้ยมันยิงได้เว้ย โอ้ยแม่งยิงแม่งยิงเดี๋ยวแม่งต้องโทรกลับมานะ โอ้ยแม่งยิง แม่งยิงแม่งยิงไม่มีทางโทรกลับครับหนีก่อน อะไรวะเมื่อกี้เหมือนเห็นแล้วเฮ้ย เอ้า เก็บได้เฉย อืมกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายยังไงหรอก เอส เอสเอา <laughs> โอ้ยมันไม่มีอะไรแคสอะ เหลือรอเกมอื่นในเกมหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันเกมหน้า เกมนี้ไม่มีอะไรแคสละ